ชาวยุโรปหันมาปล่อยที่พักให้เช่ากันมากขึ้นเนื่องจากค่าครองชีพที่สูง คือจริงๆแล้วเขามีการปล่อยที่พักให้เช่ากันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าช่วงเวลาที่พูดข่าวนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีวิกฤตน้ำมันแพงจากผลจากสงครามนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนและก็อื่นๆก็ทำให้ บางทีแบบเงินเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าขึ้นเพิ่มขึ้นแบบบางประเทศเกือบ 10% เลยคือหมายความว่าของแพงขึ้นหรือค่าอะไรต่างๆก็แพงขึ้นตามหัวข้อนี้ก็เลยทำให้ชาวยุโรปเนี่ยหันมาปล่อยที่พักให้เช่ามากขึ้น คือเขาอาจจะมีที่พักที่เขา ไม่ได้อยู่หรืออาจจะในบ้านตัวเองนั่นแหละแต่ว่ามีห้องเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยของเดิมก็ปล่อยไว้เฉยๆตอนนี้ก็เอามาปล่อยเช่าก็คือปล่อยเช่าก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่ตัวเองอยู่อยู่แล้วก็คงต้องเสียความเป็นส่วนตัวไปนิดนึงเพื่อที่ว่าเพราะจะมีแขกมาอยู่ด้วย คือไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแต่ว่าเอาห้องที่เหลือเนี่ยต้องเอามาทำห้องเพื่อให้มีแขกเข้ามาเช่าหรือว่าถ้าบ้านที่ตัวเองไม่ได้อยู่ก็คืออาจจะต้องแบบไปทำความสะอาดหรือไป modify ใหม่นิดนึงให้คนเข้ามาอยู่นะครับคือตัวออฟกับจีได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มาตั้งแต่หลายๆปีก่อนแล้วก็เพราะว่าการไปเที่ยวที่ยุโรปเนี่ยถ้าคนไปใหม่ๆก็จะนึกถึงแต่โรงแรมใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีแนวทางของการพักอีกแบบหนึ่งที่ช่วยพวกเราไว้ได้ก็คือเรื่องของนี่แหละไปพักบ้านคนท้องถิ่นนี่แหละ ซึ่งมันก็จะต่างกับโรงแรมตรงที่ว่าโรงแรมเนี่ยเขาก็มักจะอยู่ในใจกลางเมืองแล้วก็ ห้องพักก็มักจะเล็กแล้วก็จะมีแค่บางอย่างก็คือแค่จำเป็นต่อการมาพักอาศัยแค่สั้นๆใช่ไหม พวกของที่คนจะอยู่นานขึ้นทั้งหลายหรือจริงๆไม่ต้องนานอ่ะเคาน์เตอร์ครัวหรือว่าเครื่องซักผ้าหรืออะไรในโรงแรมเขาก็จะไม่มี แต่ทีนี้คือไม่ว่าจะอยู่สั้นหรืออยู่ยาวเนี่ยการที่ไปอยู่ที่แบบเนี้ยที่มีครัวมีเครื่องซักผ้าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าถ้าเกิดต้องซื้อกินข้างนอกตลอดเนี่ยมันก็จะค่าใช้จ่ายสูงหรือว่าบางทีแบบเสื้อผ้าเอามาไม่พอถ้ามาสั้นๆก็ว่าไปอย่างแต่เกิดมาแบบว่าสัก10วันขึ้นไปเนี่ยเสื้อผ้าที่เอามาต้องไม่พอหรือถึงจะพอโอ้โหขนกันมาเป็นกระเป๋าใบยักษ์มันก็ไม่คล่องตัวใช่ไหมแต่เกิดมีเครื่องซักผ้าหรืออะไรพวกนี้ก็จะทำให้ ก็ซักผ้าได้นี่ก็ไม่ต้องเอาชุดมาเยอะไง แล้วห้องพักที่เขาปล่อยเช่าเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับอันนี้ผ่านแอปพลิเคชัน airbnb นะครับก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยอาจจะมีเว็บไซต์หรือแอปท้องถิ่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากเราใช้แต่ airbnb เพราะว่าจะได้ใช้ได้หลายที่ไงแต่เกิดมีแอปอื่นที่ดีๆก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกัน ก็คือมีแบบ private room private room ก็คืออยู่บ้านเดียวกันเจ้าของเขาก็อยู่ข้างๆนั่นแหละห้องข้างๆอาจจะแชร์ครัวแชร์เครื่องซักผ้ากันแต่อยู่คนละห้องนะอาจจะหรือบางทีอาจจะแชร์ห้องน้ำผัดกันเข้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าด้วยกัน <laughs> หรืออีกอันนึงคือ entire place ก็คือเจ้าของไม่อยู่หรือถ้าอยู่ก็คือทั้งชั้นเป็นของเราเขาอาจจะเอาชั้นใต้ดินให้เราอยู่แล้วก็เขาอาจจะอยู่ข้างบนซึ่ง Entire place ก็คือต้องมีทุกอย่างเป็นของเราเองไม่ได้แชร์กับใคร ก็คือมีครัวมีห้องน้ำส่วนตัวของตัวเอง ที่แบบว่าไม่ต้องเจอหน้าเจ้าของเลยก็ได้หรืออะไรเงี้ยก็คือเป็น entire place ซึ่งช่วงแรกๆ พวกเราก็เลือกจะอยู่แบบ private room เพราะว่าราคาโดยรวมแล้วถูกกว่าโรงแรมซะอีก แต่อาจจะยอมอยู่ห่างออกไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแลกกับความที่ได้มีครัวมีเครื่องซักผ้านะครับ แต่ว่าพอทริปล่าสุดที่เราไปยุโรป1ปีเนี่ยเราอยู่แบบ entire place เลยอันนี้มันจะราคาสูงกว่า แต่มันก็จะมีความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเราก็อยู่กันที่หนึ่งนานอ่ะ2สัปดาห์บ้างเดือนหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคนครับเอาเป็นว่าประโยชน์จากอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราไปกี่วันไปสั้นไปยาวหรืออะไร แล้วก็ถ้าเกิดต้องการความสะดวกที่แตกต่างจากโรงแรมก็อาจจะลองมองดูที่พักแบบนี้ ซึ่งสามารถอยู่สั้นก็ได้นะ เพราะว่าตอนทริป GoNoGuide season 2เนี่ยพวกเราก็อยู่กันทีละ1คืนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางที่อาจจะหลายคืนหน่อยจากแอป airbnb นี่แหละ แต่อยู่แบบ private room ก็ตอนนั้นนะตอนนั้นราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างไม่รู้ ตอนนั้นก็ไปที่เยอรมนีกับเช็กรีพับลิกอะไรเงี้ยก็เฉลี่ยแค่คืนละ 1,300 กว่าบาทเท่านั้นเอง คือเอาทุกที่ที่เราพักมาหารจำนวนคืนน่ะก็ตก 1,300 กว่าบาทต่อคืน เดี๋ยวมาตามข่าวนะครับ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือข้อมูลมาจากแอปพลิเคชัน airbnb เลย เขาบอกว่าประชากรของยุโรปเนี่ยก็ผันตัวเองมาเป็น host เพราะว่าค่าครองชีพสูงขึ้นไปทั่วทั้งทวีป คือเป็นรายได้เสริมอ่ะอ้าวถ้าเกิดว่ามีห้องเหลือหรือว่ามีบ้านที่ไม่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยทำไมจะไม่ทำ ก็แปลกดีเพราะว่าจากที่เคยไปมาเนี่ยบ้านหนึ่งเขาก็มักจะมีกันตั้งหลายห้องใช่ไหมฉะนั้นเขาต้องมีเหลืออยู่แล้วแหละ แต่ว่านะครับหลาย ๆ ที่นะไม่ได้บอกเป็นทุกที่นะสภาพแวดล้อมตอนที่หมายถึงว่าตอนเราเดินกว่าจะถึงที่พักหรือว่าตอนเราเห็นตัวตึกเนี่ยนะเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันดูไม่ค่อยดีหมายถึงว่าในเมืองอะนะแต่ว่าพอเข้าไปในห้องเท่านั้นแหละโอ้โหทำไมมันสวยเหมือนสวรรค์อย่างนี้อย่างเงี้ยเขาเหมือนจะเน้นเรื่องของภายในห้องมากกว่า แต่ว่าสภาพแวดล้อมข้างนอก อย่างเช่นตามทางเดินบันไดขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยเหมือนเขาจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่ หรือว่าด้านนอกตึกก็ตามอะไรเงี้ยฉะนั้นก็ถ้าเกิดเห็นด้านนอกตึก หรือว่าทางเดินขึ้นบันไดไปค่อนข้างดูไม่ค่อยดีเลยเนี่ยอย่าเพิ่งกังวลต้องเปิดเข้าไปดูในห้องก่อน ตอนนี้ airbnb บอกว่ามากกว่า 40% ของชาวยุโรปเลยเหรอ ตอนนี้เป็น host แชร์บ้านของเขาให้กับแขกผู้เข้ามาพัก คนที่เข้าพักเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะนักท่องเที่ยวจากนอกยุโรปอย่างเดียวนะ เผลอๆคนยุโรปด้วยกันเองนั่นแหละ เขาก็มีการเดินทางไปมาใช่ไหมอย่างเช่นว่าคนจากประเทศไหนดีสวีเดนจะมาเที่ยวสเปนอย่างเงี้ย แทนที่เขาจะอยู่โรงแรม เขาก็มาอยู่แบบนี้ก็ได้ ซึ่งมันมีครบเหมือนอยู่บ้านไง นี่ข้อแตกต่างจากโรงแรม โอเค location มันอาจจะไกลออกมา บางทีอาจจะอยู่ชานเมือง หรือไม่ชานเมืองก็ต้องเดินออกมา ไม่ได้แบบว่าอยู่สะดวกตรงข้ามสถานีรถไฟเหมือนโรงแรมหรืออะไรเงี้ย แต่ก็แลกกับเรื่องที่บอกนะครับ มีครัวมีเครื่องซักผ้า แล้วก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ก็ airbnb บอกว่าคนยุโรปที่เป็น host เนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2022 คือปีนี้เนี่ยรายได้รวมกันนะครับรวมกันทุกคนเนี่ยมากกว่า270ล้านยูโรหรือก็ประมาณหมื่นต้นๆกว่าล้านบาทแต่ต้องแนะนำก่อนเลยนะถ้าเกิดใครคิดจะแบบเพื่อนๆที่อยู่ยุโรปแล้วคิดจะปล่อยเช่าแบบนี้บ้างนะครับก็ต้องจินตนาการดูอีกนิดนึงว่าถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวแล้วมาอยู่เนี่ยนักท่องเที่ยวเขาจะต้องการอะไรบ้าง <laughs> เพราะว่าหลายที่ที่ไปเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกก็แค่ว่า บางทีก็ขาดแคลนบางอย่างใช่ไหมอย่างเช่นมีโต๊ะตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยมีเก้าอี้ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่สามารถมีแขกมาพักได้หลายคนหรือว่าไอ้ที่ตากผ้าไม่มีหรือมีแต่ว่าไม้แขวนเสื้อน้อยอันนี้น่ะต้องนึกว่าเราถ้าเราเป็นคนอยู่เองเนี่ยเราจะต้องการอะไรบ้างมันก็จะทำให้สร้างความประทับใจให้กับคนเข้ามาพักหรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่ชอบเจอผู้เจอคน หรือคุยไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นยากนะครับทำไอ้คู่มือเอาไว้วางไว้นั่นแหละตรงโต๊ะนั่นแหละให้เขาอ่านเอาเองหรือไม่ก็แปะฝาผนังเอาไว้ให้เขาดูเอาเองอันนี้ก็ได้ก็คืออาจจะบางที่ก็ใช้ key box ก็คือเป็นกล่องที่ใส่รหัสใช่ไหมเอากุญแจใส่ใน key box แล้วก็บอกรหัสไป ก็ได้หรือถ้าเกิดไม่มีก็แค่มาเจอหน้าแต่ไม่ต้องพูดอะไรคือบางคนนะที่ออฟเจอนะพูดภาษารัสเซียอย่างเงี้ยที่เช็กรีพับลิกเนี่ยพูดภาษารัสเซีย แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องแต่ก็เป็น host ได้ แล้วบางทีอาจจะคิดว่าแขกเขาต้องการคำแนะนำต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ต้องมาแนะนำอันนี้ครัวนะอันนี้เครื่องห้องน้ำนะจริงๆไม่จำเป็น คือเขาต้องการแค่ว่าเครื่องซักผ้าใช้ยังไงสอนวิธีใช้หน่อยหรือถ้ามีไอ้วิธีการแปะอยู่แล้วก็โอเคหรือว่า Wi-Fi อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนี่คือแค่เนี้ยที่เขาต้องการ แล้วก็พวกไอ้เฟอร์นิเจอร์อะไรที่มันครบถ้วนนิดนึง คือรายได้ตรงนี้จะดูถูกไม่ได้เลยนะครับก็เขาบอกในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนมาเป็น host ตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็โดยเฉลี่ยคือเฉลี่ยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าจะได้มากกว่า 3,000 ยูโรน่าจะต่อปีนะต่อเดือนนี่เยอะไปหน่อย 3,000 ยูโรต่ออะไรไม่รู้อะน่าจะต่อปีซึ่งก็คือเพิ่มขึ้นถึง 18% ถ้าเทียบกับปี 2019 อันนี้เขาพูดถึงปี 2021 แล้วก็บางทีอาจจะเทียบเท่ากับรายได้ 2 เดือนของบางครัวเรือนด้วยซ้ำ ครับแต่ว่าทุกอย่างก็ไม่ใช่เรื่องแบบราบรื่นเสมอไป คือตอนนี้มีคนมาเป็น host มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องจริงไม่สามารถปิดกั้นได้ แต่ก็จะมีบางพื้นที่กฎระเบียบของบางท้องถิ่นที่จะกีดกันก็แน่นอนว่าโรงแรมเขาก็คงจะโวยวาย ว่าอยู่ดีๆจะมีที่พักพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไงแล้วเขาเนี่ยก็น่าเห็นใจจดทะเบียนถูกต้องแล้วก็มีพวกนี้มาแย่งลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าตามเมืองเล็กๆก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเมืองแบบเมืองท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีกฎระเบียบมาควบคุม แล้วถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นๆของโลกเนี่ยกลายเป็นว่าชาวยุโรปนี่แหละที่มีแขกมาเข้าพักกับที่พักของเขาเนี่ยมากกว่าที่อื่นในโลกเลย แล้วก็โกยรายได้น่าจะตั้งแต่ต้นนะ ไปมากกว่า 43,000 ล้านยูโรแล้ว จากการที่เป็น host ของ Airbnb หมายถึงรายได้ของทุกคนรวมกัน ยิ่งยุโรปนะ มีการเดินทางทางรถไฟที่สะดวก ฉะนั้น <laughs> ส่วนใหญ่บางทีเราพักเนี่ยเราอย่าง Entire Place ที่ออฟพูดเนี่ยราคาแพงกว่าก็จริงแต่ว่าเรามักจะไปอยู่เมืองข้างๆ เราไม่ได้อยู่ในเมืองหลักราคาก็เลยอาจจะกลายเป็นไม่ได้แพงมาก เพราะว่ามันมีการเดินทางที่สะดวกอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องอยู่ใจกลางเมืองเสมอไป แล้วกลุ่มคนที่มาปล่อยเช่าเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างอ่ะ ก็1ใน5ก็ทำงานเกี่ยวกับด้านการศึกษาทางด้านของสุขภาพ แล้วก็มากกว่าครึ่งก็บอกว่าเป็นผู้หญิงหมายถึงที่มาปล่อยเช่าเนี่ย ซึ่งอันนี้นะ ถ้าใครมาปล่อยเช่าแล้วมันจะมีรูปไงรูปโปรไฟล์ใช่ไหมถ้าเห็นเป็นผู้หญิงปล่อยเช่าปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกวางใจมากกว่าผู้ชาย <laughs> ประมาณว่าเอ้าก็คนมาพักเนี่ยบางทีเขาก็ต้องมาอยู่บ้านคนแปลกหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเห็นเป็นผู้ชายหน้าโหดๆเนี่ยเขาอาจจะแบบว่ากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้างั้นเป็นหน้าผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะวางใจมากกว่า แต่วงเล็บความเป็นจริงแล้วเนี่ย คือรูปภาพมันเป็นหน้าผู้หญิง แต่ตอนมาถึงที่จริงๆดันเป็นผู้ชาย คืออาจจะเป็นสามีมาต้อนรับอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่า first impression ไว้ก่อนว่าเป็นรูปผู้หญิง แล้วก็เกือบครึ่งก็จะเป็นคนที่ทำงาน full time หรือ part time ทำงานประจำ แล้วก็เกิน1ใน4เป็นคนเกษียณ ก็เคยเห็นบางคนก็เหมือนกับว่าออกไปท่องเที่ยวที่อื่น แล้วก็ตอนที่ตัวเองไม่อยู่ก็เปิดให้เช่า แล้วพอตัวเองกลับมาก็กลับมาอยู่ตามปกติ คือเปิดเปิดปิดปิดโหมดได้เลย คือยังไงมันก็ปิดกั้นไม่ได้นะครับ ฉะนั้นมีสถิติแล้วว่าคนมาเข้าพักในที่พักลักษณะเนี้ยไม่ใช่เฉพาะ Airbnb อย่างเดียวหรอก เว็บไซต์จองอื่นๆเขาก็มีสังเกตว่าอย่างเช่น booking.com ที่เรามักจะใช้จองโรงแรมเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเป็นอพาร์ตเมนต์ด้วยก็มี แต่แน่นอนยอดที่ที่สุดก็ไม่พ้น Airbnb โดยรวมแล้วมีคนมาพักในลักษณะนี้ที่มาอยู่บ้านคนท้องถิ่นเนี่ยถึง 199 ล้านคืนภายในครึ่งแรกของปี 2022 ครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีการผลักดันในการมาธิการของ European Union กันอยู่ ว่าให้ออกกฎระเบียบที่มันเข้าได้กับเนี่ยก็มันปิดกั้นไม่ได้อะก็จะออกกฎระเบียบยังไงให้คนเขาก็ไม่ต้องกังวลหรือหลบๆซ่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะมีอะไรเรื่องนี้ออกมาหรือเปล่า แล้วจะมีผลกระทบยังไงไหม อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ